อันนี้ก็เป็นเส้นทางที่จะวิ่งเข้าไปที่พระพุทธบาทตากผ้าขอโทษครับ พระพุทธบาทสี่รอยนี่ เส้นทางก็ เป็นเส้นทางคดเคี้ยวนิดนึงครับแต่ไม่ลาดชันมาก วิ่งจากปากทางข้างนอกเข้ามาเนี่ยราวๆ25 กิโลนะฮะ อันนี้ผมอยู่ประมาณอีก10 กิโลที่จะถึงนะฮะ ก็มันจะมีช่วงเนินที่ชันประมาณ 2-3 ลูก ครับก่อนถึงทางขึ้น ก็ให้เห็นเส้นทางประมาณนี้ ถึงแล้วนะครับวัดพระพุทธบาทสี่รอยครับ ลัดเชิงเขาเชิงดอยมาจากปากทางก็ น่าจะราวๆเกือบ30 โลนะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่ ฟ้าค่อนข้างปิดด้วยนะฮะ ฝนตก นี้ก็แดดออกมา สักแป๊บหนึ่งแล้วฮะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างบนต่อนะครับ ก็นี่ก็เป็นทางเดินขึ้นไปสู่ตัวพระพุทธบาทสี่รอยนะครับ บันไดก็น่าจะมีประมาณ120ขั้น แต่ไม่แน่ไม่ถึงนะฮะ อาจจะประมาณ80ขั้นอะไรอย่างนี้ จุดข้างๆนี้ครับเป็นองค์ครูบาเจ้าศรีวิชัย สมเด็จพระเจ้าตากสินแล้วก็สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับให้ได้กราบสักการะบูชาก่อนถึงข้างบนนะฮะ นี่ก็เป็นทางเดินลัดนะครับขึ้นไปสู่ตัว พระพุทธบาทสี่รอย นะครับ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ก็ อยู่ไกลนิดนึงนะครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองจริงๆเนี่ยก็ราวสักเกือบ50 โลได้นะฮะ นี่ครับรอยพระพุทธบาทสี่รอยนะครับตามตำนานกล่าวไว้ว่า รอยที่1เนี่ยเป็นรอยพระพุทธบาทของพระเจ้ากะกุสันโธนะครับ รอยที่2คือของพระพุทธเจ้าโกนาคะมโนนะครับ รอยที่3คือรอยพุทธบาทของพระพุทธเจ้ากัสสโป และรอยที่4คือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนะครับ ที่ท่านได้ล่วงลับไปแล้ว 2,500 กว่าปีที่แล้วนะฮะพระพุทธเจ้าโคตโมนะครับ ก็เคยเสด็จ ประทับรอยเท้าไว้ ในภูเขาเวภารบรรพตนะฮะ เดี๋ยวเราตามขึ้นไปดูกันนะครับ สวยงามจริงครับ ศิลปะก็ น่าจะเป็นแบบกึ่งสากลกึ่งล้านนาด้วยนะฮะเท่าที่ผมสังเกต อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบข้างแล้วครับ มีพญานาคนะครับอยู่ที่ทางขึ้นทุกจุด แล้วก็ตัวองค์พญานาคนะครับก็ เลื้อยไหลไปบริเวณโดยรอบอุโบสถวิหารแห่งนี้นะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นวิหารหลัก ของตรงจุดที่2นะฮะ นี่ก็เริ่ม มีแสงแดดนะครับแฉลมมาให้เห็นละ มีลูกนิมิตนะครับที่เราจะเห็น นะครับ ว่าเขาตั้งไว้ให้ทำบุญปิดทองอยู่ ก็บริเวณด้านข้างนะครับที่เห็นตรงนี้ครับหลังคาสีเขียวๆเนี่ย ก็จะเป็นบริเวณที่เขาโชว์สถาปัตยกรรมนะครับเชิงพุทธศิลป์ นะครับเป็นสถาปัตยกรรมที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของพุทธศาสนาเหมือนที่เราเห็นตามอุโบสถวิหารทั่วไปนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น อีกฝั่งหนึ่งนะครับ บอกได้เลยว่าสวยงามมากนะครับ นี่ครับเรามีเพื่อนร่วมชมด้วยนะฮะในทริปนี้
Good girl.